บัดนี้เกษตรกรโอดครับอืมบัดนี้ภัยแล้งนะตัวรุนแรงครับเจ้าของสวนทุเรียนน้ำตาไหลลงยาวๆน้ำในคลองแห่งขอดฝนทิ้งช่วง
เป็นหยัง อ๋อ อืม
เฮ็ดให้เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนนี่นะครับในพื้นที่อำเภอเทพสถิตได้รับผลกระทบยืนต้นตายวอนไปทางภาครัฐแน่นะครับเฮ็ดฝนเทียมเนี่ยซอยเหลือเกษตรกรแน่ว่าสันว่าพี่น้องครับ นี่ละ บอกว่าอยากได้ฝนเทียม
เออ
ซอยเกษตรกรแน่ นะครับอยู่ที่อำเภอเทพสถิตประสบภัยแล้งหนัก
ทุเรียน
อีกบ่โดนนะครับฝนกับบ่ตกก็สองเดือนแล้วอากาศร้อนทะลุสี่สิบสอง สี่สิบสามองศา
ค่ะ
ส่งผลให้เกษตรกรผู้ปลูกที่ได้คือว่าส่งผลคือบ่มีหน่วย
กับผลไงเฮ็ดให้ผลมันร่วง
โอ้วางสันนะส่งผลสันว่าคือบ่มีหน่วยจักเม็ดสันด้วยนี่
ค่ะ
เนี่ยได้รับผลกระทบหนักเลย น้ำแห้งขอดแข็งแข็งแหงทุเรียนนี่ยืนต้นตายใบล้นเหลือแต่กางงาแกกแทรก
อืม
สองร้อยต้นเจ้าคิดบุญต้นหนึ่งจักบาทเอาเจ็ดแปดร้อยต้นหนึ่งนะเฉพาะต้นพันธุ์นะแต่ว่าอันนี้มันปลูกมาจะเป็นจักปีแล้วเนี่ย
ป๊าด
เสียหายหลายแสน นายวิทยาหน้าดีเนี่ยเราเป็นคนตำบลหน้ายางกักเกษตรกรปลูกทุเรียนในพื้นที่ตำบลหน้ายางกักอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิผู้ได้รับผลกระทบก็บอกว่าโอ้ยภัยแล้งหนักกว่าทุกปี แค่ไหนทุเรียนพันหมอนทองบนที่แปดไร่เนี่ยปลูกไว้โดนก็แปดปีสองร้อยต้นกำลังออกผลผลิตเออก็ยืนต้นตายเกือบทั้งหมดไปละเออ
ป๊าด
โอ้ยทุกคักปีนี้เฮ้อว่าสัน
อันนี้คือกำลังสิเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วเด้ค่ะ
เราจม
แต่ว่าบางต้นนี่มีสภาพต้นแห้งใบแห้งเหลือแต่งา
แหงก็หนาเจ้าอีกปุ่นต้นทุเรียนมันบ่มีน้ำ
อันนี้ชุ่มชุ่มชื่นอยู่ บางต้นเนี่ยใบเริ่มเป็นสีเหลืองส่วนยอดบนแห้งตาย ถ้า
ใบเหลียงบ่มันมันสุกได้พี่น้องมันสิตาย
ค่ะเนี่ยคือจังเห็นในภาพเนี่ยคือใกล้จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว แต่ว่าพอบ่มีฝนนะคะ ปีนี้แล้งหลาย ฝนทิ้งช่วงห่างมานานสองเดือนทำให้ตอนนี้เดือดร้อนหนักมาก
อืม โอ้
ทุเรียนหมอนทองที่ปลูกไว้ก็เริ่มแห้งตาย
ครับ
เพิ่นมีสระน้ำเนี่ยตะกี้เพิ่นก็สูบน้ำหดมื้อละหนึ่งเทื่อเนี่ยประมาณสิบนาที
โอ้ปุ่นละผมก็เพิ่นปิดทิ่ม
เฉพาะในช่วงเย็นค่ะ แต่ว่าน้ำในสระก็บ่พอเนาะ เพราะว่าความแห้งแล้งนี่แหละค่ะทำให้น้ำในสระก็เริ่มแห้งขอด ขอวิงวอนอยากให้หน่วยงานภาครัฐนะคะ หาแนวทางซอยเหลือเกษตรกร ที่เพิ่นประสบปัญหาภัยแล้งในตอนนี้แน่ค่ะ
ครับ ฝนหลวงก็บ่แม่นได้เฮ็ดได้เลยนะครับมันก็มีขั้นตอนคันความชื้นบ่พอก็เฮ็ดบ่ได้ลางเทื่อนี่
โอ้
โปรยสารลงไปแล้วความชื้นบ่พอมันก็พัดไปหม้องอื่นก็บ่เป็นฝนให้
ค่ะก็เห็นใจพี่น้องเกษตรกรเนาะนี่ใกล้สิได้เป็นหน่วยใกล้สิได้ขายแล้วแบบนี้กินได้บ่
ครับ กินได้คันอยาก
บ่แม่นแต่ว่ามันอาจจะแบบกินบ่ได้เนาะอาจจะเปรี้ยว
บ่หมายถึงว่าอันซุมมันตกมาน่ะกินบ่ได้แต่ว่าคันบางเที่ยคันมันสุกมาก็กินได้อยู่แต่หมายถึงว่าผลผลิตมันบ่ได้
ๆค่ะ อืม มันบ่ได้ค่ะ
จากว่าที่ต้นนึงมันได้ประมาณสมมุติว่าสามสิบหน่วยก็ได้อยู่ประมาณห้าหน่วยสิบหน่วยจังซี้นะมันบ่นั่นมันบ่ได้ผลผลิตว่ามันตายมันญาดน้ำกัน
อืม ค่ะ ก็ภาวนาให้ต้นมันบ่ตายเนาะ
อืม